ที่บอกเรื่องตัวฟังว่า <coughs> ไปไหมบักนี่มันจะมาหมดเฮ้ยบักขายกะหรี่ปั๊บนะ ว่าละ เห็นไหม เห็นไหม ทำทีไอ้คนศูนย์เนี่ย เห็นไหม โอ้ยหมารถไว้เลยนะ ขังไว้อย่างแน่นะครับครับอ่ะ กัดมาเลือกอย่างนี้นะครับอ่ะ ไปตลาด <coughs> หน้าเทศบาลมา ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนนะลูกไส้เทวดาแล้วก็เจ้าเอื้อนอ่าโอ้ยสี่สิบห้าบาท เบิ่งมันจงไว้ให้แล้วครับ เบิ่งด้วยโอ้ยเงินไหล ไปซื้อบางแรงเลยไหม เข้าใจไหม จักสิอิ่มไปอิ่มอิ่มไปกันนะก่อนแม่มึงนะเขาจะว่า ผิดพองบ่ เข้าใจไหมล่ะเฮ้ย ผิดแมงบ่ เรียกแดกก่อน ทุกคุ้ยเอ้ย ให้มันหา ให้มันหากูมาสี่คนแมงเอ้ยสุมคุ้ยเอ้ย เห็นไหม มาสี่คนแมงเอ้ย ฟังเพลงเสือ ฟังเพลงเสือ เห็นไหม ลูกแม่ลูกแม่ มึงเอิ้นไผ่ คุยเอ้ย เอิ้นไผ่ลูกพี่ ยังมันสุกไว้แล้วแม่งมา ฮะ โอ้กูเลยงงเลยโอ้น้ำรถตอผุด น้ำตาลาดไส้ก็ได้ไหม มาเด้อกินข้าวครับ แล้วนั่นนี่ผมอยากทำไม เออ สัญญาให้ไว้ยังจำ บุญนี้บาปนำ ที่มาได้เจอนวลนาง คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางที่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แม่เอ๋ยใหญ่เชยให้ช้ ญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุรา
อรทม
หรือเจ้าเขาใครบังไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระใส มีน้ำตา ข้าหลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสร้างอารมณ์โนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส งาม เทพารักษ์
ลมใส
ร่มใส
สาขา
สาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระใส มีน้ำตา ข้าหลังรินจากใจ
ลูกเทวดาคุยดีป่ะ อ๋อ
ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา
อันอีกอันนึงนะเฮ้ย
ขอหนุนตักนาง จนสร้างอารมณ์โน
อีอันนึงนะอีแหล่ๆดำๆนะเฮ้ย
ไทย ยอมแม้สิ้นใจ
โอ้ยมึงว่าหีกับว่าหีแล้วเถอะอีนี่
เส้นสวงแด่ปวงเทวา
<laughs>
คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส
อัน
งาม
เห็นเขาเจ้าซื้อแว่นตามาใส่ก็อยากซื้อน้ำเขาเจ้าว่าซั่น <laughs>
เจอกับต้นหอมแล้วก็น้องปกป้องเชฟแก้วในงานโคล่ามาสเตอร์เชฟเพียงโพสต์รูปหรือคลิปวิดีโอโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณแม่กับคุณลูก แล้วก็แพ็คโคล่ามาลงในโซเชียลมีเดียของตัวเอง แล้วเรามาร่วม cooking class ในโคล่ามาสเตอร์เชฟด้วยกันนะคะ
รางวัลผู้โชคดีนั่นแหละ ผู้นั้นละได้เออหนึ่งล้านบาทครับพร้อมโล่เกียรติยศเออ สู้ออกรางวัลหนอไป ว่าว่า
ลงเรือน้อยลอยวน
น้อยลอยบน ในสายชนห้วยระหา
มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เข้าใจไหม
พึ่งตอมหอมบินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฝันไฟ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไป ลมเราหรือไทยลำพอง ปองจะเด็ดบัวบาน ครวญคิดนานวันเจ้า ของ ใจไม้ดึงโลมโลมลอง
มาไปเฮ้ยไทยกาฬสินธุ์นะเฮ้ย ลูกพี่มึงนะเฮ้ย เอาลูกพี่มาไปเฮ้ยกาฬสินธุ์ บักยัดกับบักคำตันนะเฮ้ย เอาลูกพี่มาไหม เอามึงเคยไปเห็นหน้าข้าเจ้าเด้อ ใครไปล่ะเฮ้ยนะ ใครไปล่ะ
หากบัวไม่มีเจ้าของ จะชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน ก็เกรงสถานถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนกายหมดโอม จะเด็ดดอกตูม ยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสถาน งานทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็คอนแสนงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว จะเด็ดดอกไหน กันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครว คิดดูอยู่ไม่นาน พอดอกตูมแย้มประการดอกบานก็คงแห้งโหยกรีบราร่วงโรยหน้าชัง ต้องลาแล้วโนบัวโช งา บาปเคราะห์และกรรม ประดัง แล้วจำเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลัง หมดหวังทั้งตูมทั้งบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ